เป๋าใครเนี่ย
ใครอยากกินน้ำที่บอลสุดหนึ่งครับ
หนึ่ง ต่อเราดูขับก็ได้
อ๋อเราเป็นคนพูดเพราะครับ
เวลาฝนตกอะ
เรื่องผามันนอนเวลาฝนตก มีอยู่แถวๆริมน้ำครับพวกเลี้ยงผามันนอน
ที่จริงมันอยู่บนเขานี่แหละ ลงถล่ม มันเป็นที่ลึกที่อาศัยของเรือนผา
เลี้ยงผานอน
ซ่านลูกซ่าน ลูกซ่านครับ
ตัวอะไรชอบกิน
ก็สัตว์ทั้งสัตว์ที่กินพืชชอบช้างเธอก็กินเก้งก็กินครับ กระรอกพวกอะไรเนี่ยชอบลิงก็ชอบ กิน สัตว์กินพืช มนุษย์ก็ชอบมันเป็นยา
ยาแก้อะไร
ก็ไอ้พวกนี้วิตามินสูงไอ้พวกไอ้วิตามินซี วิตามินซีเยอะ
คือผักบุ้งซ่า
กินได้
กินได้นะคะ
เป็นยาสมุนไพร
เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ
ไง สัตว์กินบ้าง
ต้มจิ้มพริก
ต้มจิ้ม กับพริกเนี่ยอร่อยอ่ะ
จำนวนเกือบ70ชีวิต ก็ได้เดินทางมาถึงที่พัก ซึ่งห่างจากหมู่บ้านห้วยหินดำ ประมาณ6 กิโลเมตร กำลังหุงหาอาหาร เพื่อที่จะรับประทานในมื้อเย็น ของวันนี้ พวกเราได้เดินกันมาเหน็ดเหนื่อย ก็เตรียมกางเต็นท์ทำที่พัก อันนี้เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ งูได้เลื้อยเข้ามาใน เต็นท์ ของพวกเรา ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ กำลังจะ หุงข้าวแบบสมัยก่อน ซึ่งมีการ เช็ดน้ำคือรินน้ำข้าวออก เป็นสิ่งที่หาได้ยาก นี่เป็นน้องพลอยซึ่งมาจากวัดป่า ก็ มีความหวัง อยู่ที่เตา คนเราเกิดมานั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นของนิดหน่อย เปรียบเสมือนน้ำค้าง เหือดแห้งไป มันกับชีวิตคนเราเกิดมา ย่อมมีน้อยนักหนา ในการทำความดี ในการสร้างบุญสร้างกุศล เราจะต้องเป็นผู้ที่ รักษาศีลห้า ไว้ให้ครบ โดยเฉพาะศีลห้านั้นเป็นคนที่มี ความเป็นมนุษย์ อยู่ 100% ส่วนคนที่มีศีลห้า เหลือแค่4 ข้อ ความเป็นมนุษย์ ก็เหลืออยู่แค่ 80% สาเหตุที่พระพุทธเจ้าของเราให้เรารักษาศีล ก็เพื่อต้องการที่จะให้เรานั้น มีความปลอดภัย ไม่บาดเจ็บ พระพุทธเจ้านั้น ก่อนบวช เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นผู้เพียบพร้อม ด้วยสมบัติต่างๆมากมาย มีปราสาทสามฤดู มีนางสนมแต่พระองค์ก็ทิ้ง สิ่งต่างๆไป คนเราเกิดมา ยิ่งมีความอยากได้มาก หรือโลภมาก ก็ทำให้มีความทุกข์มาก หรือเป็นผู้ที่มีความสันโดษอยู่อย่างพอมีพอกิน ก็ทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขได้ พระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง คือ เวลาประสูติก็ประสูติในป่า ระหว่างเมืองกบิลพัส และเมืองเทวทหะ เวลาตรัสรู้ก็ตรัสรู้ในป่าแม้แต่พระองค์ทรงปรินิพพาน ก็ทรงปรินิพพานในป่าเพราะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ต้องรู้จักรักษาธรรมชาติ ธรรมะก็คือธรรมชาติ